สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องอบอาหารแห้งดีๆใช้สักเครื่องแม่ดาวแนะนำตัวนี้เลย HomeMate จากแบรนด์ Verasu นะคะ คุ้มค่ะ เครื่องนี้สามารถอบขนมนะคะ อย่างเช่นอาลัวทำหมูแดดเดียวนะคะ แล้วก็อบเครื่องเทศ สมุนไพรผักต่างๆ ผลไม้นะคะ เป็นอาหารอบแห้งโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าฝนจะตกนะคะ ไม่ต้องง้อแดด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยจากการที่อาหารสัมผัสแมลงวันตอม แล้วก็สัมผัสฝุ่นละอองต่างๆด้วยนะคะ และได้อาหารที่สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ เครื่องนี้นะคะ ดาวสั่งมาใช้ได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ดูจากคอมเมนต์ที่เป็นแบบไปรีวิวร้านเขาให้ 5 ดาวไว้นะคะ เพราะว่าแพ็คมาไม่มีอะไรเสียหายปกติดีนะคะ ก็เลยไปให้ 5 ดาวตอนนั้น แล้วก็ราคาตอนนั้นเนี่ย 4,900 มั้งที่ถอยมาประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เหลือ 3,700 ทุกคน แล้วก็แบบไม่เข้าใจมากเลยหลังจากเราซื้อมาทำไมของมันต้องลด แต่ทำไมไม่ลดตั้งแต่ตอนนั้นนะคะที่บ้านแม่ดาวเนี่ยถือว่าซื้อมาแล้วใช้คุ้มมากนะคะ เพราะว่าน้องเพลงชอบทานแอปเปิลอบแห้ง ผลไม้อบแห้งนะคะ อบทีก็ประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะได้ผลไม้ที่แบบมีรสชาติอร่อยขึ้นหวานขึ้น แล้วก็มีความกรุบนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบแห้งมากกว่าเดิม มีความกรอบมากขึ้นก็ต้อง อบนานมากขึ้นนะคะ น้องเพลงเนี่ยจะชอบมากคือแอปเปิลอบกรอบค่ะทำให้ประจำอบแห้งนะคะโทษที แล้วก็อย่างสมุนไพรในสวนนะคะตะไคร้อัญชันอย่างเงี้ยสดๆนะคะ เราสามารถเก็บได้ไม่นาน แต่ถ้าเรามาอบแห้งนะคะ สมุนไพรเหล่านั้นก็อยู่ได้นานขึ้น แล้วเราก็สามารถทำน้ำสมุนไพรทานกันดื่มกันได้ในบ้านนะคะ ขนมอย่างเช่นอาลัวนะคะ ก็สามารถอบแห้งแบบเนี้ยหมูแดดเดียวนะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องง้อแสงแดดเลยในหน้าฝนอย่างเงี้ยไม่ต้องง้อแสงแดดเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนด้วยนะคะ ฝุ่นละอองแมลงวันก็ไม่มีมาตอมก็ทำให้อาหารของเรามีความสะอาดมากขึ้นด้วยค่ะ ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวค่ะ เครื่องอบอาหารแห้งรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องที่มี ตะแกรงไว้สำหรับอบอาหารทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะคะ สามารถมองเห็นอาหารได้ตลอดเวลาที่เราอบอาหารนะคะ แล้วก็ถอดทำความสะอาดง่ายค่ะ ทุกชั้นนะคะทำมาจากสแตนเลสนะ ยกเว้นคือไอ้ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยใช้วางอาหารนะคะ แล้วก็ถาดสุดท้ายนะคะ ถาดรองจะเป็นถาดรองที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเช่นกัน แล้วก็ไม่ใช่เอาไว้เพื่ออบอาหารนะคะ อันนี้ไว้รองเศษอาหาร เศษน้ำต่างๆ แล้วก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ด้วยฟองน้ำน้ำยาล้างจานทั่วไปนะคะ แล้วก็อุณหภูมิในการอบอาหารนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 35 มากสุด 70 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็อบอาหารได้นานถึง 19 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ค่อนข้างนานทีเดียวแต่ดาวยังไม่เคยอบนานขนาดนั้นนะคะ มากสุดก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำแอปเปิลอบแห้งนะคะ จากเครื่องตัวนี้ไปด้วยกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เสียบปลั๊กได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็วางอาหารที่เราต้องการอบแห้งนะคะ ในถาดทีละชั้นได้เลย อย่าลืมล้างถาดให้สะอาดก่อนนะ ปุ่มเปิดการทำงานเดี๋ยวเราจะอบที่ 70 องศาอันนี้อุณหภูมิ ถ้าเรายังมันขึ้นสุดไม่ได้แล้วมันสุดที่ 70 ถ้าลง 65 ลงทีละ 5 timer เอา2 ชั่วโมงพอ เอา2 ชั่วโมงพอเนาะ2 ชั่วโมงก่อน
แอปเปิลอบแห้งของโปรดของน้องเพลงเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ